มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็มารุ้นกันเป็นวันที่สองครับสำหรับฮานอยปกตินะครับ เมื่อวานฮานอยปกติที่วางไม่มานะครับ ฮานอยปกติไปแตกตรงฮานอยพิเศษนะครับทำไปได้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้กันไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะยังไม่เดินครับเมื่อวานนี้สำหรับเมื่อวานฮานอยปกติออก สามหกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ สามหกศูนย์สี่ศูนย์ วันนี้เด่นสุดที่ผมจับได้คือ หนึ่ง ครับ เด่นสุด หนึ่ง นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง หนึ่ง ครับ เด่นสุด หนึ่ง รอง ห้า ครับ ชอบ หนึ่ง เล่น หนึ่ง ชอบ ห้า เล่น ห้า นะครับ ขอให้มาทั้ง ห้า ทั้ง หนึ่ง แล้วกันนะครับ เลขที่ผมวาง ถ้าถูกใจจัดนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ รบกวนด้วย ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สามห้า สามหก หกห้า นะครับ มาศูนย์เข้าไปครับ มามาศูนย์เข้าไป ก็สามตัวครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก แล้วก็ ศูนย์ ห้า หก ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ สำหรับฮานอยปกตินะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ